แล้วมันก็ไม่รู้เป็นเวรเป็นกรรมอะไรของกูกันนักกันหนาที่เวลาเพื่อนๆมันตกแล้วได้ปลาอะไรแปลกๆแม่งก็จะชอบส่งมาให้กูถ่ายคอนเทนต์อยู่นั่นแหละอย่างไอ้เจ้าตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็นปลากระเบนเพียงชนิดเดียวที่มีเนื้อและมีเลือดเป็นสีดำในตอนแรกกูก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อหรอกปลาเหี้ยอะไรเนื้อสีดำแต่พอแค่ได้ลองผ่าดูเท่านั้นแหละโอ้โหเนื้อข้างในแม่งสีดำปึ๊ดกูทำไปกูก็นั่งคิดไปแล้วก็ขนลุกไปไม่รู้ว่าไอ้ปลาตัวนี้มันจะเป็นสัตว์สงวนหรือเปล่าวะเพื่อนกูมันจะเอาคุกเอาตารางมาให้กูหรือเปล่าวะและระหว่างที่คิดอยู่นั้นกูก็จับมันเข้าเตาลมควันแม่งไปเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องคิดเยอะ <laughs> โดยเราจะใช้เวลาลมควันในเจ้าปลากระเบนประมาณสองชั่วโมงและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเนื้อลิปอายและเนื้อลูกมะพร้าวแดดเดียวสามารถสั่งผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับราคาเพียงแพ็คละเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นสองชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหอนนี้ตัวปลากระเบนก็ได้รมควันเสร็จเป็นอันเรียบร้อยแล้วและเมื่อเรารมควันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำการหั่นให้เป็นชิ้นแบบพอดีครับและในวันนี้กูจะเอาไอ้เจ้าปลากระเบนเนื้อดำมาทำเมนูแบบไทยๆกับเมนูแกงคั่วกะทิปลากระเบนเนื้อดำแต่ในระหว่างที่ทำกูก็รู้สึกว่าตัวปลากระเบนนั้นมีกลิ่นที่ไม่ค่อยจะพึงประสงค์เท่าไหร่มันจะแดกได้จริงๆเหรอวะเพื่อนกูมันจะวางงานกูไม่ว่า
ลองดูครับครั้งแรกในชีวิตนะฮะเมนูที่ทำมาจากปลากระเบนเนื้อดำนะครับสังเกตดูว่าเนื้อเขาที่จะดำปึ๊ดปื๋อเลยนะฮะ กลิ่นแม่งมีความคล้ายๆกับไข่เยี่ยวม้าแอมโมเนียแอมโมเนียไงไม่รู้ เหี้ยใครแม่งบอกว่าอร่อยไอ้สัตว์